Bubble Gum Simulator อัปเดตใหม่ฮาลาวีน กิจกรรมที่โคตรจะดีเลย เข้ามาอย่างแรกเลยที่เห็นก็คือที่ฟาร์มนะครับ เริ่มฟาร์มใหม่ๆมันก็จะแบบได้ทีละสี่ทีละห้านะครับ ให้มาสุ่มตู้นี้เลย ตู้ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย ผมเปิดสามครั้งนะครับ ผมได้ตัว epic เลย นี่แค่ตู้เริ่มต้นนะ คูณอย่างเยอะเลย กิจกรรมดีจริงๆ <laughs> ดีจัดๆ แล้วก็ถ้าฟาร์มตรงนี้ยังไม่พอใช่ไหม ให้มาตรงที่หน้าบ้านเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ ยาวๆไปเลย ตู้ละสามแสน สัตว์เลี้ยงพลังโคตรโหดอ่ะ <laughs> หยุดดีไอ้นม <laughs> จะดูตัว epic อ้าว ทำไมมันคูณน้อยกว่าตัวตู้เริ่มต้น อ๋อ คือตู้เริ่มต้นผมได้มาเป็นชายนี่เลยเออ เอ้า <laughs> ผมดวงดีอย่างนั้นเออ ไปต่อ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  ของดีนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะหมดตอนไหนเนี่ย กิจกรรมนี้ ขอมาดูหน่อยนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้ได้ตัวดีสุดก็ตัว epic นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อตะกี้ดูเหมือนว่าบูทจะหมดแล้วนะครับ <laughs> ขอฟาร์มบูทเพิ่มหน่อย ได้ไหม ไม่ได้ ขอบูทหน่อยครับ ขอบูทหน่อยครับ บูทอะ เออ อุ้ย เปิดได้ทีละสามครั้งเลยเออ เฮ้ย ของดีนั่นอะ ขอบูทหน่อย จะไปเปิดละ เร็ว เดี๋ยวเวลาหมด บูทครับ บูท โอ้ ลุง ขอบูท เปิดก่อน เปิดก่อน อ้าว <laughs> มันไม่ใช่เปิดทีละสามครั้งเออ เปิดทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้โห อะไรเอ่ย ไม่มาเลย ได้อะไรมาบ้างเนี่ย แค่นี้เองเออ โอ้ น้อยจัดจัด ผมลืมให้ดูอันนี้ไปเลย <laughs> มัวแต่สุ่มสัตว์เลี้ยง นี่ เรามีเยอะ ปลดล็อกไปเลย เอ้า หมดแล้วเว้ย มันเข้ากระเป๋าเลยหรือเปล่า อ๋อ มันก็ตัวนี้นี่ ตัว epic ตู้เริ่มต้น ย้ำอีกรอบนะครับ อีเวนต์ดีๆอย่างนี้ ให้รีบมาเล่น ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า อีเวนต์เนี้ยมันจะอยู่นานเท่าไหร่ เมื่อตะกี้ผมฟาร์มต่อสักพัก แล้วก็เพิ่งมาเห็นนะครับ ว่าบูธเนี่ย มันสามารถซื้อจากร้านค้านี้ได้ และก็ตรงนี้มันมีมากกว่าหนึ่งหน้านะครับ นี่ ผมปลดล็อกไปถึงตัวนี้ ผมปลดล็อกมาถึงตัวนี้นะครับ พลังของมันนะครับ เทียบเท่ากับตัว epic เลย epic สองเปอร์เซ็นต์ อะ ตัวนี้เท่าไหร่ ขอดูพลังหน่อย คูณตามนี้เลยนะครับ โคตรเยอะ <laughs> ต่อต่อต่อ รวดเดียวเลยนะครับทีนี้ ไปยาวๆเลย ไม่รู้ว่า candy จะพอหรือเปล่า สงสัยน่าจะต้องฟาร์มเพิ่ม ค่อยมาดูค่อยมาดู อ้าว กดไม่ได้ อย่าบอกนะ เรียบร้อยครับ ไม่พอ <laughs> ต้องไปฟาร์มเพิ่ม ขอฟาร์มหน่อยละกัน สิบสอง billion หวังว่าจะพอนะครับ <laughs> เปิดไปถึงสล็อตที่เท่าไหร่แล้วนะ หกสิบเจ็ด จากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหม ผมว่า น่าจะ <laughs> น่าจะต้องฟาร์มเพิ่ม <laughs> โอ้โห สี่ร้อยเลี้ยว ไวเกิน พ่อหนุ่ม เอ้า เดี๋ยว หายไปไหน โอ้โห ชัวชัวไม่พอ <laughs> ขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อย ทำไมมันใช้เยอะอย่างนี้ โอ้โห Pumpkin Blood สล็อตที่เท่าไหร่ ทำไมมันคูณน้อยกว่าตัวนั้น Pumpkin Blood สล็อตที่แปดสิบสาม ทำไมตัวนี้ นี่ตัวนี้ สล็อตที่หกสิบหกเนี่ย คูณเยอะกว่าอีก เนี่ย อันนี้แปดสิบกว่านะครับ แล้วก็อันนี้หกสิบกว่า แต่หกสิบกว่าเนี่ยโหดกว่า โชว์ตัวหน่อยดิ เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> แต่ละตัวเนี่ย สวยใช้ได้เลย ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ผมขี้เกียจฟาร์มละ เหลืออีกบานเลย <laughs> ก็อย่าลืมกันนะครับ สำหรับกิจกรรมวันฮาลาวีน ไปละ